ฮาลีฮาโล ทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีประเทศเยอรมนีเช่นเคยนะคะ มื้อนี้สาวญ้อสิมาเฮ็ดหยังปันกินน้อจ้าว่าติ มื้อนี้เอาไข่มาฝากนะคะ คิดอยากกินอีหยังที่เป็นเมนูไข่เนาะค่ะ ง่ายๆเนาะ สาวญ้อคิดว่าทุกบ้านก็ต้องมีไข่ติดครัวไว้เนาะค่ะ เพราะว่าเมนูไข่ก็มีหลายอย่างให้เลือกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสะดวกและรวดเร็ว เมนูก็ทำได้หลายอย่างนะคะ บ่ว่าสิเป็นต้ม ตุ๋น ผัด แกง คั่ว เว้าพื้นตอนยังน้อยนี่ก็เมนูไข่นี่กินประจำนะคะ สิมักห่อข้าวไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ่มีเงินเด้ซะ บ่มีเงินสิไปซื้อข้าวเที่ยงกินอยู่โรงเรียนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องห่อข้าวไปกินโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ เมนูที่สาวญ้อมักห่อไปก็คือตุ๋นไข่นะคะ บ่ซั้นก็ทอดเนาะค่ะเนาะ ก็หมุนเวียนเอานะคะทุกคน ทั้งต้ม ทั้งอันตุ๋น แล้วก็ทอดเนาะค่ะเนาะ แต่ส่วนมากสิมักอันตุ๋นมากกว่า เพราะว่ามันได้รสชาติหั้นนะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเฮ็ดไข่ตุ๋นวิธีสาวญ้อให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่มื้อนี้คิดอยากกินต้มไข่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิต้มไข่ปันกินค่ะ เมื่อก่อนตอนสมัยสาวๆเนาะ ทำงานอยู่กรุงเทพฯเนาะค่ะเนาะ เงินเดือนก็บ่หลาย ก็ประหยัดเงินเนาะค่ะเนาะ ประหยัดเงินไว้หยังว่าติ ประหยัดเงินไว้ซื้อเสื้อผ้าไว้ใส่ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ บางมื้อก็เลยได้กินต้มไข่ บ่ซั้นก็ต้มมาม่าเนาะค่ะเนาะ แถมบางเดือนยังบ่พออีกนะคะ ใช้เงินเกินตัวเนาะ บ่มีเงินก็ได้โทรไปขอแม่ล่ะ สมัยยังน้อยเนาะทุกคน เฮาบ่มีเสื้อผ้างามๆใส่ พอเฮามาอยู่กรุงเทพฯแล้วเฮาเห็นของสวยๆงามๆ เฮาก็อยากได้แบบนี้หั้นนะ สาวญ้อเกิดในครอบครัวที่พ่อกับแม่บ่ได้อยู่นำกันเนาะค่ะเนาะ สาวญ้ออยู่กับแม่นะคะ แล้วก็แม่ก็ออกไปทำงาน ให้ตาให้ยายเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ แต่สาวญ้อก็บ่ได้เคยรู้สึกว่าขาดความอบอุ่นนะคะ เพราะว่ามีตามียายเนาะ แล้วก็แม่หั้นนะ เพิ่นก็ให้ความรักความอบอุ่นเป็นอย่างดีนะคะ วันพ่อวันแม่ยายก็ไปให้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ได้รู้สึกว่าขาดอีหยังแบบนี้หั้นนะ แต่เรื่องเงินมันก็ต้องประหยัดกินประหยัดใช้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่ต้องส่งเฮาเรียนเด้ซะ ค่าใช้จ่ายมันก็มีเนาะ บางเทื่อชุดนักเรียนยังได้ใช้ของมือสองจากที่เขาให้มาเนาะค่ะเนาะ พี้มาได้ใส่ชุดมือหนึ่งก็ตอนที่ขึ้นมัธยมพี้เนาะค่ะ แต่ก็บ่ได้รู้สึกโทษอันครอบครัวนะคะ ว่าเป็นหยังคือบ่มีให้เนาะค่ะเนาะ เพราะเฮาก็เข้าใจเพิ่น เพิ่นเลี้ยงเฮามาได้เป็นคนดีปานนี้ก็ดีเท่าใดแล้ว แต่สิ่งที่สาวญ้อเสียดายที่สุดเลยในชีวิตตอนนี้ก็คือตากับยายเพิ่นเสียไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณเพิ่นเลยนะคะ แต่ก็นั่นล่ะค่ะ เฮาบ่สามารถย้อนอดีตได้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ก็ดูแลคนที่ยังอยู่ต่อไปเนาะค่ะ ก็ดูแลแม่สาวญ้อนั่นเอง แต่ก่อนก็บ่ได้คิดอยากมีแฟนฝรั่งนะคะ แต่ความลำบากเนาะ เฮาคิดว่าต่อไปอยากให้แม่สบาย และโตเฮาก็มีทางออกที่ดีขึ้นเนาะค่ะ ก็เลยตัดสินใจเนาะค่ะ หันเหมาทางฝรั่งเนาะ มันก็ได้สมหวังอีหลีนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่สาวญ้อก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ สาวญ้อก็ให้อ้ายบ่าวส่งให้นะคะ พอได้อยู่พอได้กินเนาะค่ะเนาะ ตามประสาเพิ่นนั่นล่ะค่ะ นี่ก็ปาเข้าไป 4 ปีแล้วนะคะ บ่ได้กลับเมืองไทย บ่ได้กลับสกลเนาะ ไปเยี่ยมแม่ สมัยทำงานอยู่กรุงเทพฯต้องกลับทุกปีนะคะ ช่วงเทศกาลเนาะ แต่ตอนนี้เฮายังกลับบ่ได้เนาะค่ะ ด้วยภาระหน้าที่มันก็จำเป็นต้องอยู่ต่อเนาะค่ะเนาะ ทำงานหาเงินซื้อตั๋วเครื่องบิน หวังว่าปีหน้าสิได้กลับไปเยี่ยมแม่เนาะค่ะเนาะ การทำคลิปก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งของสาวญ้อนะ จั่งใดก็ฝากช่องน้อยๆของเฮาหน่อยเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ